สุขสันต์วันพระเจ้าแด่พี่น้องที่เคารพรักในพระคริสตเจ้าทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันในวันอาทิตย์ สัปดาห์ที่ 24 ในเทศกาลธรรมดา ซึ่งพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้สอนเราว่า ให้เราพยายามยกโทษให้อภัยพี่น้องเพื่อนมนุษย์ที่ได้ทำผิดต่อเรา ซึ่งในพระวรสารในวันนี้ พระเยซูเจ้าทรงตรัสสอนเรื่องของการให้อภัย ทรงตอบคำถามของนบุญเปโตรที่ทูลถามพระองค์ว่า กี่ครั้งพระเจ้าข้า กี่ครั้งที่ข้าพเจ้าจะต้องให้อภัยเพื่อนพี่น้องถึง7ครั้งหรือไม่ ซึ่งอันที่จริงแล้ว ข้อเสนอ7ครั้งของนบุญเปโตรนั้นมีที่มาครับ ที่มาที่ว่านี้มาจากคำสอนของพวกรับบีที่สอนว่าจะต้องยกโทษให้พี่น้อง3ครั้ง เหตุผลของพวกรับบีนั้นมาจากคำสอนของประกาศกอาโมสที่กล่าวว่าการละเมิดของดามัสกัส3ครั้งและ4ครั้ง เราจะไม่ยอมกับการลงทัณฑ์ ซึ่งมีความหมายว่าในเมื่อพระเจ้ายังทรงยกโทษให้เพียง3ครั้ง หากถึงครั้งที่4พระองค์จะเสด็จมาเพื่อลงโทษคนบาป พวกเขาคิดว่า มนุษย์จะใจดีกว่าพระเจ้าได้เชียวหรือ ดังนั้นการให้อภัยจึงถูกจำกัดอยู่ที่3ครั้ง โดยตัวเลขที่นบุญเปโตรเสนอนั้นเป็น2เท่าของที่พวกรับบีเสนอ และท่านนักบุญยังเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อีก1ครั้ง รวมเป็น7ครั้งด้วยกัน ท่านนักบุญเปโตรคิดว่าข้อเสนอนี้ดีกว่าข้อเสนอของรับบี และคาดหวังว่าจะได้รับคำชมเชยจากพระเยซูเจ้า แต่พระเยซูเจ้าทรงตรัสตอบนบุญเปโตรเป็นนิทานเปรียบเทียบ เรื่องของผู้รับใช้ที่ได้รับการยกหนี้สินจำนวนมหาศาล แต่กลับไร้เมตตาต่อเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกัน ซึ่งติดหนี้เขาเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น พระวรสารในวันนี้จึงแสดงให้เราเห็นถึงความรักความเมตตาของพระเจ้าและการให้อภัยของพระองค์ เหมือนกับที่กษัตริย์ได้มีเมตตาและให้อภัยต่อผู้รับใช้ที่ได้ทำสัญญาต่อกัน ผู้รับใช้คนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะชำระหนี้ให้กษัตริย์ได้ กษัตริย์จึงทรงแสดงพระเมตตายิ่งใหญ่แก่ผู้รับใช้คนนั้น ด้วยการยกหนี้ให้อภัยและปล่อยเขาไป ซึ่งพระเจ้าหรือกษัตริย์พระองค์นั้นทรงปรารถนาและคาดหวังว่าผู้รับใช้ผู้นั้นจะเลียนแบบความเมตตาของพระองค์ โดยการแสดงความเมตตาและการให้อภัยต่อพี่น้องเพื่อนมนุษย์ โดยเฉพาะเพื่อนผู้รับใช้ของเขาซึ่งเป็นหนี้เขาอยู่เพียงน้อยนิด ซึ่งผิดต่อเขาเพียงเล็กน้อย แต่ผลกลับตรงกันข้าม เขากลับกระทำต่อเพื่อนผู้รับใช้ของเขาผู้นั้นอย่างไร้ปราณี ดังนั้นพี่น้องครับ ไม่ว่าในครอบครัวของเรา ในหมู่คณะของเรา หรือในสังคมของเรา ความเข้าใจผิด การทะเลาะเบาะแว้ง และความขัดแย้ง ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ และโดยอาศัยนิทานเปรียบเทียบ เรื่องผู้รับใช้ที่ไร้เมตตานี้ พระเยซูเจ้าทรงต้องการสอนเราว่า พระเป็นเจ้าได้ทรงอภัยโทษของเราอย่างไร เราก็ต้องให้อภัยต่อผู้อื่นซึ่งได้ทำผิดต่อเราอย่างนั้น ถ้าเราไม่ยินดียกโทษให้ เราก็ไม่สามารถที่จะคาดหวังให้พระบิดาเจ้าสวรรค์ทรงยกโทษให้แก่เรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความจริงใจเมื่อเราสวดภาวนาว่า โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น และท้ายที่สุดนี้ พี่น้องครับ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับตัวเรา คือการยกโทษให้อภัยแก่ตนเองเมื่อผิดพลาด เพราะเราสามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา เพื่อที่จะพัฒนาตนเองและก้าวหน้าต่อไป ขอให้ความรักความเมตตา และการอภัยของพระเจ้า ซึ่งมีต่อเราในวันนี้เป็นแบบอย่างให้เราได้ปฏิบัติตามอย่างพระองค์ และส่งต่อความรักความเมตตารวมถึงการให้อภัยที่เราได้รับมานี้ ไปสู่เพื่อนพี่น้องทุกคนที่เราพบเจอในชีวิตประจำวัน เพราะการให้อภัยด้วยใจที่เมตตา นำพาความสุขอย่างแท้จริง ขอพระเจ้าโปรดอำนวยพระพรแด่พี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ